ก่อนเราสิไปมื้อนาเราก็แวะเติมน้ำมันก่อนพี่ๆ อันนี้คือปั๊มน้ำมันทางฝั่งลาวเด้อ ผู้คนเพิ่นเข้ามาเติมน้ำมันหลายขนาดเนาะ แต่ว่าพนักงานมีผู้เดียว ยามไร่ยามนาก็ คนก็สิมาเติมน้ำมันหลายหลายเว้ยตอนเช้าเนาะ ช่วงเช้าเพิ่นสิขายดีเนาะ คนต่อแถวเลยเติมน้ำมัน สาวแก้วก็ท่าเติมคือกันเนาะจ้าพี่ๆจ้า เขาเจ้าก็บ่ฮอดมื้อนาเนาะ เติมรถน้อยแล้วก็รถใหญ่ พนักงานคนเดียวพี่เอ้ย มีแอดซังแล้วก็ส่วน อืม ก็ใส่กระตุกกระติกมาแหล้วเนาะ คนบ่ใส่รถก็ซื้อใส่กระตุกเนาะ เผื่อเอาไปใส่รถไถอยู่มื้อนา คืออย่างข้างข้างก็สิเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ เพราะว่าติดถนนใหญ่ก็สะดวกสบายแก่การแวะเติมน้ำมันเนาะพี่พี่ เพราะว่านี่ก็คือทางไปเมือไร่เมือนา สิออกนาบ้านสาวแก้วเนาะ เพราะว่าสาวแก้วน่ะเป็นคน นาไกลเนาะจ้ะพี่พี่ เราก็ต้องแวะเติมน้ำมันก่อน อืม ปั๊มมันก็สะอาดสะอ้านอยู่เนาะพี่พี่เนาะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวเนาะ คนเติมคนเดียวก็สิช้าแหน่เนาะจ้า ทางเข้านา เป็นปะเลดเป็ดปาดมีแต่ขี้ตม ฮอดแล้วนาสาวแก้วเนาะเนี่ย หลานเพิ่นก็ขับรถไปเนาะ ข้างข้างยังเป็นป่าอยู่เนาะ คนเพิ่นก็ยังนิยมเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ทางพี้พี่เอ้ย อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเราก็มีสวนน้อยน้อยเนาะพี่พี่เนาะ สวนหมากพริก หมากพริก หมากหุ่ง หมากเขือ เพิ่นปลูกไว้เนาะ พอ พอเพิ่นปลูกไว้ เวลามาไร่มานาเราก็มา อั่น เก็บกินได้เลยเนาะพี่พี่เนาะ วิถีบ้านเราก็แนวนี้แหละ ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ เฮ็ดนาเนาะพี่พี่เนาะ หั้นเดะ หาบกล้าลงไปไว้ให้ดำ
สวัสดีจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุขูสุคนนะจ๊ะเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสาวสะหวันเด้อพี่พี เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อจ้ามื้อนี้สาวแก้วจะพาพี่พี เอฟ ซี มาดำนาสาวแก้วเองนะจ๊ะเนาะนี่เฮาก็เตรียมพร้อมแล้วใส่เสื้อมัดหน้าแล้วก็ใส่กรุ๊ปเนาะ อันนี้ก็ร้านสาวเนาะเพิ่นมาดำนาซอยเนาะมื้อนี้มีแต่ญาติพี่น้องมาดำซอยอยากให้มันแล้วมันทั่วพี่พี่เอ้ยไปไปเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาน้ำสาวแก้วเลยเนาะไปเบิ่งว่าเฮาดำนานี่สิเป็นจังไดเนาะพี่พี่เอ้ย
ไปกันเลย
ไปกันเลยจ้า นี่อันนี้หน้าพันธุ์ดำนั่นจะเนาะปู้ผุนน้ำหล่นไห้หล่นขั้นเลยพี่ๆเอ้ยผู้ ปู้ป่าลุง หลานหลานเฮาเหมือนกัน
อ้าว
ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่เอ้ย
อ่ะจะจดไง
ทางนั้นเพิ่นก็หว่านเอาก็มีเนาะข้าวหว่านก็มีข้าวหยอดก็มี ข้าวดำก็มีไผก็ดำเนาะ
ข้างในไหนข้างใน
หาพี่ ทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศ ดีขนาดสดชื่นแจ่มใสพี่ๆเอ้ย เพิ่นหาบกามายายไปแล้ว มื้อนี้ดำจะคนสี่ห้าหกเจ็ดคนเนาะพี่ๆอ่ะ ฝนตกเมื่อคืนนี่น้ำเต็มเลยหล่นหายหล่นขั้น
เอา แทนถึงเลย บริการ มันมาทุกคน
ที่แห้งฝน มาก
โอ้ปีนเกาะมาทางคาเฟ่
คือฝนสิตกอีกแล้วเฮ้ย ครึ้มมานั่นนี่นะ
ก่อนเป็นฮะป้ากันหัวที่ไข่
ดำไปนี่
อืม
กระท่อมก่อน โอ้กระท่อมต้นไงแทน เบิดนี่จะบ่ เต้บ่
นี่
เอานอนเลยนี่
หลายๆตุ้ย
หญ้าหลาย เลือกให้ได้ดูเด้อ
กินเบิดจุกใหญ่ๆเนาะครับเนาะจุกใหญ่ใช่ไหมเนาะกระท่อมเนาะ ไว้หน่อยจุกใหญ่เต็มนี่ก็ได้ กินจน
ใช่สาวขึ้นเซนเลย
เอานอนไปแล้ว
นั่นแหละ เออเออกินกระตุ้งหนำมาใหม่ ตุกหลง
ได้ดำหน้าสางยอดปืนหยานี่แหละ
ตุกหลอยดิ
ตกมาแล้วแรง
อากาศเป็นใจใช่แก้ว
ดำนู่น
อืม
ครึมๆไม่นี่นะมันก็มืดมาอีกแล้ว
เสียทายเด้อผ้าดังทั้งหน้าทั้งหลังเด้อ
เออ นี่แหละนี่ตั้งนี่ฝนตกนะ
คือว่าบรรยากาศดีบ่
บรรยากาศดีได้แบบนี้เป็นตะนอน บ่ได้เป็นตาดำนะ
เออเป็นรอดนะ นุ่งมันอยากแวอยู่ แกไม่เถาอันนั้นตัวลูกเราเป็นนะเราเป็น
ดำไปแล้วไฮ่หนึ่งอันนี้ไฮ่ที่สองเนาะ
ดูเขาเจ้าเด้อ แม่ก็อื้ออื้อ
ฮอดยามแลงลงดำนาอีกแล้ว มื้อเช้านี้ฝนตกเนาะจ้ะเนาะ บ่เราก็เลยถ่ายบ่เสร็จเลยพี่ๆ ยามแลงเนาะจะดำสี่ไร่ มื้อเช้านี้เราดำจุดนั้นเนาะ เสร็จเรียบร้อย นี่สิดำสี่ไร่ ยามแลง อยู่แถวนาสะแก้วนี่เพิ่นมักนิยมเลี้ยงแบ้เนาะ ถ้าได้ว่าคนไทยเพิ่นจะเอิ้นว่าแพะเนาะพี่ๆจ้า หลายโตเนาะทางนี้ แพะเพิ่น แพะทางนี้แสนหูเด้อ บ่ให้ลงไร่ลงนา หากินตามคันไถนาเนาะ แม่เถียงไร่เถียงนาเพิ่นอยู่ทางพี่ก็ได้ พิธีกันอยู่บ่เป็นตาย้านเนาะพี่ๆจ้า กกไม้กินหมากก็หลายขนาดบ่ว่าจะเป็นหมากขามหรือบ่หรือว่ากกหมากค้อ หมากไม้ตามธรรมชาติเนาะ อยู่แถวทุ่งนา บ้านเฮายังหลายขนาดที่พี่เพิ่นน่ะ โอ้ ทุ่งไร่ทุ่งนา แนมสุดแสงหูแสงตาเลยบรรยากาศเพิ่นอึมครึมหน่อยหนึ่งเป็นตาดำนาเนาะ เป็นพอดีเฮ็ดบ่ให้ร้อน อืม ดำแล้วก็สิออกมาเป็นประมาณนี้ นี่ดำได้ประมาณห้ามื้อหกมื้อแหละเนาะ หกเจ็ดคนดำนา วันนี้ผู้ที่ได้หาให้ตอนเช้า ตอนแรกจะเอาอีกสี่ให้ผู้ที่เป็นเก้าให้เนาะ ดำนามื้อละเก้าให้สิบให้ เจ็ดคน
อากาศจะบ่ซื้อจะบ่จะแปล
ดำถ่ายลง YouTube ยังมาถ่ายเอาคน
นางเอาแห่งกงแห่งมาถ่ายเอา
อืม อันนี้แหละเขาว่าลูกชาวไร่ชาวนา หลังสู่ฟ้า หน้าสู่ดินเพิ่นว่าคือสิเป็นแนวนี้แหละ อืม นี่แหละหลังสู่ฟ้าแฮง หน้าก็สู่ดิน เฮ็ดนาเพื่อสิได้ข้าวบ่ได้แม่นง่าย
แต่กินเขาก็แจก
เอ้ย
เอาขาวไปขายคุณขายถึง
<laughs>
ตีนะ
ลูกสาวไร่สาวนาก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ้านเฮา พุ่นนะ ออกกล้องเด้อ
ทางคำแก้ว
อันนี้เอื้อยใหญ่เสื้อสีฟ้านี่เอื้อยใหญ่หมู่ สีส้มนี่หลานสาว
เห็นเหรอตื่น
หลานสาวคนสวยโสดบ่หลานสาวนะ ขอมือแน่
โต
หลานเพชรอันในเนาะอันไหนก็หลานสาวคือกัน หลานสาวสามคนโสดเบิดสาม
ขาน้อยกระโสดคือกันนะคะ
คุณนะ <laughs> คุณนั่นน่ะหลานชายนี่น้อยก็ดำหน้าเป็นเด้อทาง ทางฝั่งลาวบ้านเฮาเนาะนี่ ไปลงดำหน้าเถอะ
ดำหน้าบ้านเฮาก็มีดำหน้า
เออ
ซ้าย
เขาว่าค่าแต่ไทยเนี่ยเขาอันเอาลงน้ำขี้ต้มเขาพาไปไปลงไปดำ จ้า มาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ในเด้อจ้าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะเนาะพอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์กดหัวสิไข่นี่เด้อ
<laughs> กดหัวจิไข่ร้าน
กดซับสไครบ์